สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณหนู dk มาแล้วนะคะ พอดีแฟนไปออกเรือได้ปลาอะไรไม่รู้ ตัวใหญ่มากเลย ทุกคน ใครรู้จักบ้าง เอ้ย ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ ทุกคน นี่ <laughs> มันลองด้วย ปลาอะไรเอ่ย ตัวใหญ่มากเลยทุกคนดู <laughs> มันเหมือนยักษ์เลย มีอีกนะจ๊ะ มีอีก นี่ นี่ นี่นะจ๊ะทุกคนดู อันนี้ปลาชอส อันนี้รู้จัก โอ้ยได้มาสี่ตัวเลย ได้มาสี่ตัวจ้ะทุกคน นี่ นี่จ้ะทุกคน ทุกคนเอาไหม เอาไหมจ๊ะ โอ้ย เอาไหมจ๊ะ โอ้ โอ้ย เอ้ย กามปูจะหนีบไหม นี่ ได้กามปูด้วยนะ ได้กามปูด้วย อุ๊ย อันนี้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวใหญ่มาก เออ สิบโลแน่เลย โอ้ย โอ้ย ดูจ้าทุกคน ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมจ๊ะ อืมอืมอืม มีอีก มีอีก นี่ นี่ มีอีก โอ้ย กามปูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดู กามปูจ้า ได้กามปู เยอะมาก โอ้ย ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้าทุกคน นี่ดู ตัวใหญ่ๆมากนะ ดูซิ มันใหญ่แค่อ้ายดูกามเราหยิบมา แต่หนูไม่รู้จักปลาไอ้เนี่ย มันคือปลาอะไรอ่ะ ทุกคน ปลาอะไรแปลกมากเลย อุ้ยมันยังไม่ตายด้วย ถึงว่าเมื่อกี้มันร้อง ดูปากมันสิ ทำไมเหมือนปลาปลากระเป้าเลยแต่ไม่ใช่อะ ใช่ปลากระเป้าเมืองนอกหรือเปล่าทุกคน ใครรู้จักบ้างว่าคือปลาอะไร เราจะให้ เราจะให้มันนั่งนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคนดู มันเหมือนในหนังหนังจีนนะดู มันเหมือนในหนังจีนเลยจ้ะทุกคน <laughs> ทุกคนดูมันเหมือนในหนังจีนเลย นี่นะจ๊ะปลาทอดสี่ตัว โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของหนู เพราะว่าคลิปนี้หนูจะไม่ตัดต่อหนูจะลง YouTube เลย ยังไงก็ นี่จะกามปูก็ประมาณ สองสาม โลนี่แหละจ้าทุกคน <laughs> กล้องไม่นิ่งเลยเพราะว่าถือ มือ bye bye ไปกับภาพปลายักษ์ กันนะจ๊ะทุกคนโอ้ย จะถ่ายรูปสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะโอเคจ้าไปแล้ว bye bye